หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันอยากไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้ดังฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู ทุกทุกๆคน อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง Gotta get the sunshine. วันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ ที่เว้นใหญ่ จะช้ำใจ คนจนใจ มันรับไม่ทันเป็นธรรมดาที่เราต้องไว้วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจแทบจนทุกข์ยังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ มีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ขอบคุณทุกๆคนที่ออกมานะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าพี่บอยนั้น happy มากๆ ขอบคุณที่รักคนไทยกันเองครับ คนไทยเราไม่ทิ้งกันนะครับขอเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีสวัสดีครับ
อดทนเวลาที่ฝนมา When it's beautiful เราได้เห็นถึงความแตกต่าง You gotta get the sunshine เวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนเวลาที่ฝนพรางได้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง Gotta get the sunshine. เวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ มันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ขอบคุณพาร์คพารากอนที่ให้เราใช้พื้นที่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณพี่บอยปกรณ์พงศ์ขอบคุณศิลปินทุกคนครับ
ขอบคุณนักดนตรีทุกคนนะครับ ขอบคุณเครื่องเสียงนะครับ ขอบคุณทีม stage ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทีมงาน Love is ทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับที่มาในวันนี้
ท่านนะครับผม
สุดยอดจริงๆครับเอาปรบมือดังๆให้กับ Love Is อีกครั้งหนึ่งโอ้โห เต็มอิ่มมากๆเลยครับ สวัสดีครับพี่บอย
ยังไม่จบ
ยังไม่จบเลยอ้าวผิดคิว <laughs> ขอไปเลยครับ <laughs> โอ้พี่เอ้ยสนุกจริงๆครับ
เอา
วันนี้เต็มอิ่มมากๆ เอาอีกไหม